สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในช่อง YouTube วันนี้คือข้อที่แบบว่า เปลี่ยนวิกฤตนะ เปลี่ยนปัญหา เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเนาะ วันนี้เนาะ แต่ว่าเราทำคลิปสั้นไปในช่อง YouTube ไอใน TikTok แล้วก็เลยเอามาลง ที่ช่อง YouTube นะ แต่เรามาให้ข้อนี้ค่ะ การที่เราจะ ขายของออนไลน์เนาะ ในหนึ่งวันทำอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆ หนึ่ง นอกจากว่าสอนวิธีการคิดบวกเนาะ อ่ะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่เราขายเนาะเพื่อนๆ แล้วก็วิธีการปิดการขายรับสมัครตัวแทนสำหรับคนที่โพสต์เนาะ ทำอยู่แบบนี้วนไป ไปกินไปเที่ยวกินข้าวก็โพสต์ลงเฟซค่ะ แล้วทีนี้มาให้ นะ วิธีการหาเพื่อนใน Facebook หรือหาลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ เช่นเราอาจจะไปส่องในเพจที่ขายผลิตภัณฑ์เดียวกันกับเราอะ ลูกค้าในเพจเนี่ย ค่อนข้างที่แบบ มาสายที่จะซื้อของของออนไลน์อยู่แล้วอ่ะ เขาจะซื้อง่ายขายคล่องนะคะ หรือเพื่อนๆที่แบบอยู่ในหน้าโปรไฟล์แต่ต้องส่องดูก่อนนะ ว่าคนนั้นนะเขามีปัญหาผิวหน้าไหม สมมติว่าเราขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหม หรือถ้าเราขายผลิตภัณฑ์ลดหุ่นใช่ไหม เราก็ไปส่องว่าคนนั้นค่อนข้างที่จะมีหุ่นแบบเหมือนเราไหม สมมติว่าเรามีพุงเนี้ย เผื่อคนนั้นเขาอยากจะลดหุ่นเนาะ อ่ะ อะไรประมาณนี้ หรือเราไม่รู้ว่าใครเป็นท้องผูกนี้เนาะ แต่เราก็ส่องดูก่อนว่าเขามีชีวิตตัวตนจริงไหม ค่อยขอเขามาเป็นเพื่อน แต่ถ้าเราขอเขามาเป็นเพื่อนแล้วเราแบ่งปันเกินเจ็ดวันใช่ไหม แต่มีเพื่อนๆในเจ็ดวันเนี่ย เพื่อนๆเหล่านั้นเป็นคนดีมีบุญชอบทำบุญทำทาน ไม่ได้ดราม่าอะไรกับเราเลย เราก็เป็นเพื่อนกันต่อไปค่ะ แต่ถ้าสมมติเราแบ่งปันเกินเจ็ดวันนะนะ โพสต์จนเจ็ดวัน แต่เราจะมีคนที่แบบ พูดใส่เราบ้างแหละนะ หรือแม้กระทั่ง เขาบอกเหมือนเขาไม่อยากทำอ่ะนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ เราลบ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 ทิ้งลบทิ้งลบทิ้งค่ะ แล้วก็หาเอาใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ หรือมีใครแปลกๆที่ไม่ใช่คนไทยที่จะจะบอกเตือนให้กับเพื่อนๆนะ ใครที่เป็นชาวต่างชาติหรือผู้หญิงหรือแปลกๆอะไรก็แล้วแต่เช่นชาวต่างชาติเป็นผู้ชายหน้าตาดีนะทุกระเบียบเลยนะเป็นบล็อกเกอร์นะ อ่ะ ไม่ต้องไปรับเขามาเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนค่ะ นะ โดนมิจฉาชีพนะ มันเป็นแก๊งเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องรับนะคะ แล้วทีนี้หรือ ผู้หญิงก็เหมือนกัน อะไรที่มันมันหล่อเกินมนุษย์มนาหรือมันสวยเกินมนุษย์มนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเขาทำอาชีพอะไร แล้วเราก็อย่าไปเชื่อถือเชื่อใจใครง่ายเวลาเขามาขอเราเป็นเพื่อน ทั้งผู้หญิงผู้ชายกันแล้วแต่ค่ะ ถ้าเขาจะมาขอเราเป็นเพื่อน รอเอาแบบนี้ค่ะเพื่อน พี่ที่เคยขายของออนไลน์มานาน เอาเฉพาะคนที่เขาอยากเป็นตัวแทน หรือเขาอยากจะซื้อสินค้าเราก็พอค่ะนะคะ ให้เราหาเอาเองค่ะ ลูกค้าเนี่ยให้เราหาเอาเองค่ะ มัน สบายใจเรามากกว่าค่ะ นะคะ